หลังเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ เจ็ด ราย เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา เพียงไม่กี่วันต่อมาบนเครือข่ายสังคมออนไลน์ ก็มีการเผยแพร่ข่าวลือ อ้างว่ามีคำเตือนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล ไม่ให้ประชาชนเดินทางสัญจรไปยังสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน รวมถึงห้างและศูนย์การค้าต่างๆ เพราะอาจมีการก่อเหตุซ้ำรอยเดิม ข่าวลือดังกล่าวถูกส่งต่อไปอย่างรวดเร็วแม้กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะยืนยันว่าไม่เคยออกคำเตือนดังกล่าว แต่ก็สร้างความตื่นตระหนกในสังคม ทำให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท ให้เร่งตรวจสอบหาตัวผู้ปล่อยข่าวลือ เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เลย
แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูล
ไม่มีใครจะบอกได้เลยว่าคนที่เขารักอีกกี่คน
กล่าวกับทีมข่าว ที เอ็น เอ็นว่า
ก็ประมาณนี้
ข่าวลือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาพของความอ่อนแอของสังคม และสะท้อนถึงกลไกในจิตใจของผู้ปล่อยข่าวลือ แม้ในทางจิตวิทยานั้นไม่ถือว่าเป็นโรคจิต แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางจริยธรรมอย่างหนึ่ง ที่สะสมความโกรธ ชิงชัง และต้องการเห็นความทุกข์ของผู้อื่น เพราะจะทำให้ตนเองรู้สึกเหนือกว่าเช่นกรณีการปล่อยข่าวลือจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน
คนที่ปล่อยข่าวลือเนี่ยถ้าหากเป็นการปล่อยข่าวลือเพื่อที่จะสร้างความแตกตื่นความตระหนกหรือความหวาดกลัวเนี่ย อาจจะสะท้อนถึงว่ากลไกทางจิตใจของเขาเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มของการสะสมความโกรธความเกลียดชังอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะเพราะว่าคนที่มีจิตใจงดงามอยากเห็นความสุขของผู้คนก็มักจะไม่สร้างข่าวลือที่ทำให้เกิดปัญหาเช่นนี้ แต่เราต้องยอมรับความจริงนะคะว่าสังคมของเราเนี่ยเราไม่ได้มีเฉพาะคนดีเท่านั้นเรามีความหลากหลายกันอยู่ประมาณเดือนนี้เดือนที่สอง ค่ะ
วิวัฒนาการของข่าวลือจากเดิมที่เป็นการพูดส่งต่อกัน
เดี๋ยวอันนี้แทนเอานั้นแล้วกัน
แต่ในปัจจุบันถูกเผยแพร่และส่งต่อทางสังคมออนไลน์
ใช้ ใช้ไลน์ ใช้เฟซบุ๊ก
ซึ่งแพทย์หญิงอัมพรยอมรับว่า
นะคะความบกพร่องทางจริยธรรมที่ว่า
แม้เทคโนโลยีจะทำให้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ไม่มีใครจะบอกได้เลยว่าคนที่
แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้มาตรฐานของความน่าเชื่อถือน้อยลง เพราะขาดการควบคุม ดังนั้นสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตในสังคมข่าวสาร ประชาชนจะต้องใช้สติในการเสพข้อมูลขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งกำจัดข่าวลือด้วยความจริง เพื่อลดทอนกระแสความตื่นตระหนกจากข่าวลือ
สังคมไทยตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่ายังมีจุดอ่อนด้อยอยู่ในหลายๆประเด็นก็ทำให้คนเนี่ยหวั่นไหวกับข่าวลือได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องมีสติให้มากขึ้นมีสติให้มากขึ้นในการจำแนกแยกแยะว่าที่มาของข่าวนั้นคืออะไร ความน่าเชื่อถือนั้นมีมากน้อยสักเพียงไหน อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องสงบใจให้เป็นนะคะอย่าได้ไปเอาความรู้สึกไปแขวนอยู่กับความไม่มีเหตุไม่มีผลของการกระพือข่าวเช่นนั้นถ้าเราเลือกเฉพาะประเด็นที่ดีของเนื้อข่าวแล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิตที่ดีได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกที่มีประโยชน์ค่ะ
การติดตามตัวผู้ที่ปล่อยข่าวลือจนทำให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคม ล่าสุดตำรวจปอทกำลังอยู่ระหว่างการจัดผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์เพื่อเร่งสืบสวนแกะรอย ซึ่งผู้กระทำความผิดนี้มีอัตราโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดทางคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ ข้อหานำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ อันทำให้เกิดความเสียหายแก่ความมั่นคงในประเทศ และสร้างความตื่นตระหนกแก่ประชาชนมีอัตราโทษจำคุก ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วราพร อัมพารัตน์ถ่ายภาพ darin หอวัฒนกุล ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน